สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม Zelda ภาคที่ 2 กันนะฮะแล้วก็คลิปนี้เราจะมาปลดปล่อยนางฟ้าตำแหน่งสุดท้ายกันแล้วนะฮะก่อนอื่นเลยตำแหน่งนะฮะจะอยู่ช่วงประมาณตรงกลางด้านซ้ายตรงนี้นะครับโรงเตี๊ยมนี่ฮะ อยู่ใกล้ๆกับ ศาลเจ้าซูซูอุเมะนะฮะตรงนี้นะครับโอเคก็คุยกับเจ้า NPC AI เลย ให้มันอธิบายเรื่องของนางฟ้าอยู่ไหนล่ะอะไรเงี้ยนะอยู่บนยอดเขาตรงนู้นนะฮะ โอเคแต่ก็ต้องการนักดนตรีอีกคนหนึ่งฮะเป็น เมื่อกี้อะไรวะเป่าคุย บอกตำแหน่งฮะว่าอยู่ประมาณพื้นที่ฟิโลเน่นะฮะ โอเคให้เราไปที่ฟิโลเน่นะฮะมันก็จะบอกตำแหน่งเราเลยฮะนี่ฮะ ตำแหน่งที่มันพูดนะฮะเดี๋ยว mark ไว้ นี่ครับจะอยู่ที่โรงเตรียมนี้นะฮะเราก็ warp มาที่ศาลเจ้าอุสึโชคิ โอเคฮะ warp มาแล้วนะฮะ แล้วก็ ไปหามัน โอเค AI ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ ต้นไม้ นี่ฮะ ยืนเป่าขลุ่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ไปคุยกับมัน
え
มีธุระกับผมอยากฟังนายเป่า
おお。
<laughs> ต้องตอบอันแรกเฮ้ยตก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  โอเค
へへ。
อ๋อลืมบอกนะต้องมาตอนกลางคืนนะฮะมากลางคืนโอเคถึงจะคุยกับมันนะฮะ เนี่ยพูดถึงวงดนตรีนะฮะ โอเคแต่ว่ามันมีข้อแม้นะฮะ
お。
มีข้อแม้ว่ามันต้องการ
ああ。
หิ่งห้อย10ตัว
うん。
นะครับซึ่งหิ่งห้อยอันเนี้ยผมก็ไปจับมาแล้ว
ああ。
นะครับเนี่ยเดี๋ยวหิ่งห้อยก็คือ นี่ครับหิ่งห้อยตัวนี้นะครับสามารถไปจับได้นะฮะก็ จะอยู่ช่วงเนี่ยตรงป่าตรงเนี้ยนะครับอยู่เหนือโรงเตี๊ยมเนี่ยนะครับไปตามป่าช่วงกลางคืนเช่นเดียวกันก็จะมีหิ่งห้อยเพียบเลยนะฮะโอเคให้มัน10ตัวครับ
えおお。あお。
โอเคแล้วก็ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบ ก็คือ quest มันยังต่อเนื่องฮะให้ไปพาเพื่อนมันมาครับ พาเพื่อน เนี่ย
ああ。
ตอนนี้ฉันกำลังเตรียมพร้อมอยู่นะช่วยพาไฮโตะมาที่นี่หน่อยสิโอเค ไฮโตะนะฮะก็คือเจ้า นี่ AI ตัวนี้นี่ฮะ เนี่ยคือบางทีถ้าเรามากลางคืนบางทีมันนอนอยู่เราก็ต้องนอนรอคืนต่อไปแล้วก็ต้องคุยกับมันช่วงกลางคืนแบบนี้ นะฮะเพราะว่ากลางวันมันไม่มานะฮะอ่ะ มีธุระอะไรกับผมเหรออ่ะช่วยมากับฉันหน่อย โอเคได้เลยไปที่ไหนล่ะนี่ฮะ วะ <coughs> มันนอนฮะนี่ไงเนี่ยมาดึกเกินฮะมันนอนตี 3แล้วมันนอนเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องรอวันใหม่
はい。
โอเค
ああ。
มาดึกเกินฮะอ่ะเสียเวลาเฮ้ยประหยัดฮะประหยัด
ああ。
เราเล่นแบบประหยัดเรามานอนข้างนอก
ああ。
<laughs> โอเค มันไม่โดดนี่อีก อ่ะได้ละ โยรุกลางคืน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเรามาดึกเกินมันก็จะนอนเนี่ยโอเคฮะตอนนี้3 ทุ่มนะฮะคุยกันมันอีกทีหนึ่ง อ่ะมา เอาเฮ้ยไม่มา เอ้าทำไมไม่มา มาช่วยเอ๊ะซนน่ะ ฝนมันตกมันก็เสือกไม่มาอีกไอ้บ้า ฝนตกครับมันแม่งเอ้ย นอนได้ปะเนี่ย เราจะมาแจ็คพอตอะไรช่วงเวลาแบบนี้ นอนมันจะนอนไม่ได้นะไม่มีไฟ <laughs> อะต้องเสียตังค์ละแม่งเอ้ย
ああ。おう。
เอาแบบ เสียเงิน
ああ。
เอากลางคืน
ああ。
โอเคฝนไม่ตกแล้วนะฮะ
ああ。
อ๋อได้1 point ด้วยอ๋อเวลาพักที่โรงเตรียมได้1 point ด้วยนะเพิ่งรู้นะฮะ
ああ。おう。
โอเคมาเร็ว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  ฉันมีธุระที่ต้องไปทำต่อ โอเค ฝนไม่ตกแล้วนะฮะอ่ะพามันไปฮะอย่าเดินไกลฮะเดี๋ยวมันตามไม่ทันเดี๋ยวเดินไว พาไปไหนล่ะดกอีกคุณหนู เนี่ยเดินมันตามเราไม่ทันฮะ มาเร็ว โอเคโคโค่ที่เนี่ยเหรอ เอ๊ะ เนี่ยมันก็รอเป่าคุยอยู่ โอเค หิ่งห้อยก็บินโปรยกันเต็มท้องฟ้านะฮะ นี่ ว้าว สวยจังเลย โอเค รีบรีบรีบ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะ โอเค ฉันมีความสุขจังเลยนะฮะ มันก็พูดประโยคเมื่อกี้ อ่ะ เชียวาเซดัตตะ
あ。
โอเค ก็ผ่านแล้วนะฮะ quest เจ้า
あ。
เป่าคุย ต่อไปก็ไปทำนางฟ้ากันต่อครับ ก็วาร์ปกลับไปเลย นี่ฮะ กลับมาที่นี่ โอเค ก็ไปหาพวกนักดนตรีฮะ <laughs> เอาหัวโมง โอเค ทุกคนมาครบแล้วนะ คุยกับมัน
やや。やや。おやや。
โอเค ทุกคนพร้อมแล้ว เนี่ย ไปปลุกนางฟ้ากันนะฮะ
なん。
โอเค ต้องขึ้นไปยอดเขา อ๋อ แล้วก็มีก้อนหินบังไว้อยู่นะฮะ รถม้าไม่สามารถไปได้ โอเค เราจะต้อง ทำลายก้อนหินก่อนสินะ ไปเลยไปเลย อ๋อ ยังไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร นะ ก็ตรงนี้เราต้องใช้รถฟู้ด ดูตำแหน่งด้วยนะฮะ โอเค เนี่ย ลูกศรมันชี้ไปด้านหน้า ใช่นะฮะ สี่ล้อ ขึ้นเขาต้องใช้ล้อใหญ่ฮะ แล้วก็ ที่บังคับ มีพร้อมฮะตรงนี้ อะไร ใครเรียก ยังไม่ว่างเว้ย <laughs> เรียกจังเลย โอเค นะพร้อมแล้ว เฮ้ย อ๋อได้ไม่ต้องใช้ม้าลืมไม่ต้องใช้ม้าเราใช้รถขึ้นไป
No.
ไป
やんや。
โอเคทุกคน พร้อม ไปกันเลยโอ้โหนะฮะ อ๋อไปได้เลยใช่ไหม ไปได้เลยไปได้เลย <laughs> ไม่ตกไม่ตก ไม่ตกครับไปพูด <laughs> อย่าให้มันโคลงเคงมากเกินไปฮะเดี๋ยววงแตก โอเคถึงแล้ว ถึงแล้วนะฮะ เล่นดนตรีฮะ โอเคผ่านเรียบร้อยครับผมทุกคนนะฮะ ก็ครบหมดแล้วนะฮะ บ่อเทพธิดานางฟ้า4จุดนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะฮะที่ยัง
ややん。
กำลังเล่นเกมนี้กันอยู่นะยังไม่ได้ทำ quest ก็แนะนำให้ทำเพราะว่าเราจะได้มาอัปเกรดชุดของเรานะฮะ พอมี4ปลด4อันแล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้ถึงระดับ4นะฮะโอเคนะก็ไว้ กลับมาเจอกันใหม่นะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยว คลิปใหม่ๆก็ทำเรื่อยๆนะฮะเกมนี้นะ
うん。
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ああ。お。お。やんややん。